ไม่ใช่ พี่พูดเล่น มันเป็นคลิปเพบ้าสโตคา เคเบิลโชเบิลดี เฮ้ยคีซี่ หมาตัวนี้ชื่อว่าคีซี่ค่ะ ดูสิ คีซี่น่ารักมาก จะพาไปเดินเล่น พี่เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าคิวดี้แล้วนะ อ่ะ พี่คิวดี้นะนะ มีหมาตั้งหลายชนิดแน่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเริ่มต้นค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งเริ่มต้นค่ะ อืมสาดไม่ถึงเท่าไหร่ แต่ว่าสาดไปนิดนึง แต่มันเปียกก่อนนะคะ สาดแล้วค่ะดู นี่ตอนนี้กระดำจะมีเพื่อนใหม่ แต่ไม่ใช่เพื่อนเรา ตอนนี้เราไม่นั่งเล่นเราก็ไปกันเลยค่ะ วิวิวิ เลยอ่ะ นี่ นี่ค่ะ ของสอง
เดี๋ยวงัด งัดไว้แป๊บนึงนะ
สิบสามตัว เอาไหม ที่วัดนี้มีหมาลากยากจนที่ถูกทิ้งมา ใครจะเอาไม่ได้ ใจองคุจิคาเดล To become a god to like a home พี่จะพาไปดูนะคะ แต่ต้องติดตามข้อนี้กติกาว่า สิ่งหนึ่งที่พี่ทำคืออัดวิดีโอข้อสองอะไร ช่อง ช่อง เอเรียนนะคะ ช่องเอเรียนจะเป็นรูปเอเรียนแต่อย่า
แต่ฉีดยาแล้วด้วย จะบอกไว้ให้ นี่เราอยู่ในกรงหมานะคะเด็กๆ แต่มันสูงนะหมาน้อยอยู่
เออเพื่อเราจะไปสาด หงกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูหงกัน เราจะ เชื่อค่ะบอ
ไม่นี่ ดูสิร้องไห้เหมือนกัน
ชายดูไม่ได้นะคลิปคลิปอันแรกอะ ดูไม่ได้เลยนะ มัน แบบทะลึ่งมากอะแต่พี่ไม่อยากเอาลงอะช่อง ช่อง เอเรียนนะคะ ช่องเอเรียนจะเป็นรูปเอเรียนแต่อย่าเขาจะไม่ตัดโกนผมค่ะ เขาจะมา ธรรมะค่ะ เออนี่ นี่เราจะมีน้ำแบบนี้นะคะ สมาธิก่อนเลย อ่ะ จะเอาหนึ่งร้อยไลค์จะแจกหมานะคะ เอาไหมใครดูคลิปนี้เยอะๆทุกๆวัน ก็จะได้หมา นะคะ เราเริ่มมาเลยค่ะ ว่าเราจะเอาน้ำไปสาดหงกันค่ะ หงเขาชอบน้ำไม่ใช่หรอคะ ข้อสองพี่จะติดตามให้ทัน ไปนั่งกัน และขา ทำให้หมามีตกใจเลยนะ ดูค่ะในสวนดอกไม้ ห้ามใกล้เอาห้ามใกล้เข้าใกล้มันนะ นี่นะคะสองตัวค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้แหละจ้า
แต่เป็นหมาชนิดที่
ไม่ได้ถูกทิ้งแต่กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งและพี่จะได้ออกคลิปเยอะๆนะ รักรักนะทุกคน
แต่เป็นหมาชนิดที่
ไม่ได้ถูกทิ้งแต่
เดี๋ยวงัด งัดไว้แป๊บนึงนะ
ปิ้ง เฮ้ยปิดไม่ได้ค่ะ ทำให้หมามีตกใจเลยนะ ดูค่ะในสวนดอกไม้ตอนนี้กระดำจะมีเพื่อนใหม่ แต่ไม่ใช่เพื่อนเรา ตอนนี้เราไม่นั่งเล่น คิวดี คิวดี ปัจจุบันไม่เข้าใจเรา ตอนนี้กระดำจะมีเพื่อนใหม่ แต่ไม่ใช่เพื่อนเรา ตอนนี้เราไม่นั่งเล่นเขาจะไม่ตัดโกนผมค่ะ เขาจะมา ธรรมะค่ะ เออนี่ นี่เราจะมีน้ำแบบนี้นะคะอย่าเพิ่งเริ่มต้นค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งเริ่มต้นค่ะ หมูด้วยนะคะ มีหมูหญิงด้วยค่ะ จะให้ดูหมูหญิง ยังไงหมูหญิง หมูหญิงอ้วนมาก เดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะคะ แต่ต้องติดตามข้อนี้กติกาว่า สิ่งหนึ่งที่พี่ทำคืออัดวิดีโอข้อสองอะไร สิบสามตัวเอาไหม ที่วัดนี้มีหมาลากยากจนที่ถูกทิ้งมา ใครจะเอาไม่ได้ นี่กรงหมานะคะ สระน้ำค่ะมีเยอะแยะกว้างมากเลยอ่ะ มีหมาด้วยค่ะอ่ะ เสร็จยัง กดไลค์จะนับหนึ่งถึงสามนะ
แต่ฉีดยาแล้วด้วยจะบอกไว้ให้ นี่เราอยู่ในกรงหมานะคะเด็กๆแต่มันสูงนะหมาน้อยอยู่
สมาธิก่อนเลย อ่ะจะเอาหนึ่งร้อยไลค์จะแจกหมานะคะ จะเอาไหมใครดูคลิปนี้เยอะๆทุกๆวัน ก็จะได้หมาเหมือนกันนะ เราควรจะไปดูว่า เกิดขึ้นและฟูด็อกกำลังเดินมา ฟูด็อกจับเมื่อกี้ช่อง ช่อง เอเรียนนะคะช่องเอเรียนจะเป็นรูปเอเรียนแต่อย่า วัวข้าไปไหนแล้วเนี่ย วัวข้าอยู่นั่นไง เดี๋ยวไปดูวัวข้ากันนะคะ นะคะนะคะคุณกัน คิวดี คิวดี โปเกมอนไม่เข้าใจเรา ชายดูไม่ได้นะคลิป คลิปอันแรกอะ ดูไม่ได้เลยนะมัน แบบทะลึ่งมากอะแต่พี่ไม่อยากเอาลงอะ เรามาอยู่ที่ วัดค่ะมา บวช บวชไม่ไม่ใช่บวชพรานนะคะบวชพรานนี่ไง จะไป เจอโปเกบอลแล้วโปเกบอลนั้นน่ะตัวสีขาวนั้นก็ชื่อโปเกบอลนะคะ ไปหาโปเกบอลกัน ใคร ขึ้นและฟูด็อกกำลังเดินมา ฟูด็อกจับเมื่อกี้ มันเป็น ตัวการ์ตูนอะไรนี่แหละ เซ ค่ะ แค่นี้นะพัก ออกไปกันเลย นอกวัดมันก็จะเป็นเหมือนแบบ เหมือนวัดอะ จะเข้าไปศาลาวัดแดงนะคะ หมูด้วยนะคะ มีหมูหญิงด้วยค่ะ จะให้ดูหมูหญิง ยังไงหมูหญิง หมูหญิงอ้วนมาก พรานชีนะคะ บ้านพรามค่ะ จะไปดูหมา หมาตัวนี้มันจะตามเราตลอดทางนะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ วันนี้คิวดี้ มาเดินมาหาแล้วนะคะคูดี้ คูดี้คูดี้หือคิวซิงเกิล เขาชอบภาษาอังกฤษมากเลย อะ เรามาอยู่ที่ วัดค่ะมา บวช บวชไม่ไม่ใช่บวชพรานนะคะบวชพรานหมูด้วยนะคะ มีหมูหญิงด้วยค่ะ จะให้ดูหมูหญิง ยังไงหมูหญิง หมูหญิงอ้วนมาก อ่ะ เสร็จยัง กดได้จะนับหนึ่งถึงสามนะ
เองเลยเนาะ มีเสียงแบบนี้ด้วยอ่ะ แต่ฉีดยาแล้วด้วย